Hi my lovely student มัธยม five วันนี้เราจะมาเฉลยการบ้าน สี่จุดหก ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งที่เป็นคำศัพท์แล้วก็ grammar นะคะมาดูข้อ สิบสอง หน้า ยี่สิบสาม นะคะ แบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสาม ให้เราเติมคำศัพท์ต่อไปนี้ลงในช่องว่าง ให้ถูกต้องเนาะ โอเค ข้อที่หนึ่งเฉลย You should clean the kitchen every day. ควรจะทำความสะอาดห้องครัวทุกวัน ต่อไป ข้อที่สอง Her husband will pick the kids up from school. Pick up แต่ว่าไปรับ ไปรับใคร ไปรับลูกๆจากโรงเรียน Her husband will do it. โอเค ข้อที่สาม Could you do the laundry tonight? I'm working late. Could you do the laundry? Do the laundry คือซักผ้า ฉันน่ะยุ่ง working late คือทำงาน ทำงานจนดึก เพราะฉะนั้นซักผ้าให้ได้ไหม ข้อที่สี่ I have to go to the bank to pay the bills. ต้องไปธนาคารไปจ่ายบิลต่างๆ บิลใบเสร็จค่าต่างๆ นู่นนี่นั่น โอเค ข้อที่ห้า He doesn't have to change the sheets because his mom will do it. Sheets ในที่นี้แบบผ้าปูที่นอน ปลอกหมอนอะไรพวกนั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำ doesn't have to change ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะว่าแม่จะทำเอง ข้อที่หก Please wipe the kitchen counter carefully. Wipe คือเช็ดถู kitchen ห้องครัว counter ข้อเจ็ด She can't come out unless she tidy her closet. Closet ตู้เนาะ ตู้เสื้อผ้าตู้อะไรพวกเนี้ย เขาไม่สามารถออกไปได้ can't come out unless ถ้าไม่ unless แปลว่าถ้าไม่เนาะ ถ้าไม่อะไร ถ้าไม่ทำความสะอาดตู้ ก็ไม่สามารถออกไปได้ ต่อไปข้อที่แปด Now that we finish painting, we have to hang the curtain. Finish painting เราทาสีบ้านสีผนังอะไรเรียบร้อยละ ตอนนี้พวกเราต้องแขวนผ้าม่านแล้วแหละ hang hang แขวนต่อไปข้อที่เก้า Can you take the children to the pool tomorrow? I'm busy. เธอสามารถพาเด็กๆไปว่ายน้ำได้ไหมพรุ่งนี้ เพราะว่าฉันยุ่งมาก ข้อที่สิบ Don't forget to feed the dog. อย่าลืมมาให้อาหารหมานะจ๊ะ ต่อไป หน้าห้าสิบเก้านะลูก หน้าห้าสิบเก้าข้อสามถึงห้าใหญ่ ครูหวังว่านักเรียนของครูจะทำการบ้านมาทุกคนนะ ห้าทับหนึ่งนี่แน่นอนแหละทำทุกคน ห้าทับสองก็เกือบครึ่งห้อง จะมีสองสามคนที่ไม่ทำเนาะอาจจะลืม ตั้งใจทำแหละ แต่ว่าบางทีอาจจะลืมหน้า ห้าสิบเก้า หน้า ห้าสิบเก้า อยู่ไหนเอ่ย รอครูสักครู่ เปิดรอนะคะนักเรียน ห้าสิบเก้า ข้อสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ข้อสามใหญ่นี่ไง โอเค I found you. Past form of modal อ่า past อดีต form ก็คือรูปแบบ รูปแบบที่เป็นอดีตของ modal modal คือกริยาช่วยต่างๆ จะ can ก็เป็น could can เป็น present could เป็น past ยกตัวอย่างเนาะ ต่อไปข้อที่สาม choose the correct item เลือกข้อที่ถูกนะคะ ข้อหนึ่ง she had to leave before he arrived อันนี้โจทย์ก็เหมือนในหนังสือที่เราเรียนเลยเนาะ ข้อเนี้ย นักเรียนจำได้ไหมคะ she had to เขาต้อง เขาจำเป็นต้องไปอ่ะ เขาต้องจำเป็นต้องออกจาก หรือว่าออกก่อน ต่อไปข้อสอง he should have offered to help ควรจะ should have offered to help เสนอความช่วยเหลือหรือ ต่อไปข้อที่สาม Jane wasn't able to come to the party เราไม่สามารถใช้ could ได้ เพราะตรงนี้มี to ใช่ไหมคะ shouldn't to ก็ไม่ได้ ได้คำเดียวคือ wasn't able to เขาไม่สามารถ อันนี้เป็นบอกความสามารถเนาะ ไม่สามารถมาที่งานเลี้ยงได้ ปกติถ้าไม่มี to เราใช้ couldn't ได้ ไม่สามารถ couldn't come to the party ได้นะ แต่ตรงนี้เราไม่สามารถใช้ couldn't ได้ เพราะมันมีคำว่า to ตรงนี้ความหมายได้ แต่โครงสร้างไม่ถูก ต่อไปข้อที่สี่ she need or she should or she had she should have been more careful with the money เขาควรจะ ควรจะเนาะ have been more careful ระมัดระวังเรื่องการใช้เงิน more careful with the money คือระมัดระวังเงินให้มากกว่านี้ more careful ต่อไปข้อที่สี่จับคู่ modal verb ในตัวที่อยู่ในสีดำกับความหมายในข้อ A ถึง D ความหมายอยู่ A ถึง D เนาะ อ่า ข้อหนึ่ง C ข้อสอง D dog ข้อสาม A ข้อสี่ B bird ความหมาย didn't have to had to didn't have to ไม่จำเป็นต้อง had to แปลว่าต้อง should have ควร couldn't อันนี้แปลว่าเป็นความสามารถเนาะในการขับรถ ไม่สามารถ เป็นการบอกความสามารถ คือ could มันบอกได้อยู่สองอย่าง บอกความสามารถกับเป็นการอนุญาต การขออะไรเงี้ย อนุญาต อืมข้อที่ห้าข้อสุดท้ายแล้วจ้า ให้ใช้รูปอดีตของ modal ในการเขียนประโยคใหม่ Rewrite the sentence เอาประโยคมาเขียนใหม่นะ ข้อที่หนึ่ง It was the right thing for John to tell her the truth. มันเป็นสิ่งที่ the right thing สิ่งที่ถูกที่ควรสำหรับจอห์นที่จะบอกความจริงกับหล่อน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เหมือนในหนังสือเลยที่เราเรียนมาเลย John should have told หรือ ought to have told her the truth. ควรจะบอกความจริงกับหล่อน คำว่านักเรียนดูโครงสร้างนี้นะ should have แล้วก็ตามด้วย verb สามนะคะ เพราะมันอยู่หลัง have had เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็น verb สาม เพราะว่ามันอยู่หลังนี่ไง ought to have told ought to have told ตามด้วย verb สาม นักเรียนดูนะคะ มันจะใช้บอกถึงอ่าบอกถึง ไม่บอกถึงเนาะบอกถึงสิ่งที่ควรจะทำในอดีต หรือเป็นการแสดงความเสียใจที่เราไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างในอดีตก็ได้ หรือมันจะมีความหมายว่า น่าจะ หรือไม่น่าจะทำอย่างนั้นเลย คือทำไปแล้วเนาะแล้วมาคิดเสียใจทีหลัง เออ ฉันน่ะไม่น่าจะทำแบบนั้นเลย เออ ฉันไม่น่าแบบไปรักเขาเลยอย่างเงี้ย คือความเป็นจริงคือเรารักเขาไปแล้ว ตอนนี้มันนั่งเสียใจอยู่อย่างนี้ไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดถึงสิ่งที่เสียใจไปแล้ว หรือสิ่งที่ควรจะทำในอดีตแต่เราไม่ควรทำอย่างเงี้ย เช่น โอ้ ฉันควรจะตั้งใจเรียนนะ ฉันจะได้ไม่สอบตก คือณปัจจุบันนี้คือสอบตกไง เออแล้วก็ใช้โครงสร้างนี้นะ should have แล้วก็ตามด้วย verb สาม หรือ ought to have แล้วก็ตามด้วย verb สาม เนาะ โอเค ต่อไปข้อที่สอง He had to uh, he had the general ability to swim fast when he was young. Had the general ability general คือทั่วๆไป ความสามารถทั่วๆไปที่จะว่ายน้ำเร็วตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นหรือเด็กอยู่ uh, he could swim fast when he was young. เขามีความสามารถ Could ก็เป็นการบอกความสามารถในอดีต ตอนที่ยังเป็นเด็ก โอเค ต่อไปข้อที่สาม Lucy wasn't allowed to leave work early yesterday. Wasn't allowed to คือไม่ได้รับอนุญาตให้ leave work early ให้กลับก่อนเวลา ให้กลับ ให้กลับก่อนอย่างเงี้ย ให้กลับเช้า early ก็คือก่อนเนาะ Lucy couldn't leave work early yesterday. Couldn't คือไม่สามารถกลับได้นะ หัวหน้ายังไม่ให้กลับถ้างานไม่เสร็จนะคะ ต่อไป had the ability to มีความสามารถ ability ความสามารถใช่ไหม pass her exam มีความสามารถที่จะสอบผ่าน pass แปลว่าผ่านเนาะ exam คือข้อสอบ She was able to pass her exam เป็นการบอกความสามารถในอดีต was able to ต่อไปข้อที่ห้า It wasn't necessary for Lan to catch the train because his dad gave him a lift. Gave him a lift ก็คือไปส่ง Gave หรือ give นั่นเอง a lift give someone give someone a lift คือไปส่ง ก็บอกว่าไม่จำเป็นต้อง catch ในที่นี้แปลว่าจับก็จริง แต่นี่ก็คือขึ้นรถไฟ ไม่จำเป็นต้องไปขึ้นรถไฟหรอกนะ เพราะว่าพ่อไปส่ง อ่า ก็มาแต่งใหม่ wasn't necessary ก็มาเปลี่ยนใช้ modal verb ใช้คำว่า didn't have หรือ need to didn't have to หรือ need to catch the train because his dad gave him a lift คือมัน slash มาให้แสดงว่าใช้ได้ทั้งสองคำเลย need to ที่แปลว่าจำเป็นต้อง didn't อ่า didn't have to กับ didn't need to คืออันเนี้ยต้องขึ้นต้น didn't ทั้งสองนะ didn't ตามด้วย have to แล้วก็ didn't ตามด้วย need to ไม่แปลว่าไม่จำเป็นต้องทั้งสองคำเลยนะ โอเค จบหรือยัง มีอีกไหม โอเค จบละ ไม่มีละ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะขึ้นบทที่ สี่จุดเจ็ด นะคะ ใครที่ขยันนิดนึง ก็สามารถไปดูล่วงหน้าให้ไปอ่าน reading ของบทที่ สี่จุดเจ็ด ไปอ่าน reading มาล่วงหน้านะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัด true or false รอได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอครูนะ ไม่จำเป็นต้องรอถึงคาบสอน เราเรียนล่วงหน้าได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าอันนี้คือเป็นการทักษะการอ่านของเราเอง อ่านแล้วเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ไม่มีใครแบบไปบังคับเราได้ นี่เราต้องทำด้วยตัวเองเนาะ โอเค see you bye bye.